จากการที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกับทุกภาคส่วน วันนี้ครับผมจะขอนำเสนออีกหนึ่งอาชีพ ที่เรียกได้ว่าใช้น้ำมันเป็นปัจจัยหลักในการทำงานของพวกเขา นั่นก็คือไรเดอร์ครับ
ระบบ Delivery เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทย โดยเฉพาะในช่วงที่โควิดมีการแพร่ระบาด มีข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย ระบุว่าก่อนโควิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ใช้บริการ สี่สิบห้า ล้านครั้ง ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครั้ง หรือเพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่าตัว จึงทำให้ไรเดอร์เกิดขึ้นมากมาย และมีอีกหลายบริษัทให้เป็นทางเลือก รายได้ของไรเดอร์มาจากการวิ่งรอบ โดยในแต่ละบริษัทจะมีอัตรารายได้ที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าค่าเฉลี่ยรายได้ของไรเดอร์ในการวิ่งรับงานต่อรอบ ของทั้ง สี่ บริษัทขนส่งอาหารจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ ไลน์ แมน นะครับ รายได้จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับความขยันในการวิ่งรอบ จะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมกิโลเมตรละ เก้า บาท จะมีการหักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าตอบแทนทั้งหมดต่อรอบ ส่วน GrabFood นะครับ รายได้จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือน แต่ก็ขึ้นอยู่กับความขยันเช่นกันครับ จะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมเมื่อจะส่งระยะทาง สาม กิโลเมตรขึ้นไป กิโลเมตรละ สิบ บาท แต่ก็จะมีการหักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าตอบแทนทั้งหมดต่อรอบ ส่วน Robinhood นะครับ รายได้เฉลี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับความขยันในการวิ่งต่อรอบนะครับ จะไม่มีการหักค่าคอมมิชชั่น รับค่าตอบแทนเต็มหน่วย และไม่มีการสำรองจ่ายก่อน สำหรับ Food Panda นะครับ รายได้จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับความขยันในการวิ่ง แต่ไรเดอร์จะได้รายได้ไม่เท่ากันครับ ขึ้นอยู่กับแต้มคะแนนของไรเดอร์ เช่น ไรเดอร์วิ่งส่งอาหารไม่เคยขาดแต้มคะแนนจะสูงรายได้จะมากกว่า และในช่วงนี้ช่วงที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำมัน อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สามสิบจุดสองสี่ บาท น้ำมันแก๊สโซฮอล์อยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาท น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาท เมื่อเปรียบเทียบกับวันที่ถ่ายทำ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำมัน อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสี่จุดหกสี่ บาท ขึ้นราคาจากเดิมมา สี่จุดสี่ บาทต่อลิตร น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ลิตรละ สามสิบห้าจุดสี่แปด บาท ขึ้นราคาจากเดิมมา สี่ บาทต่อลิตร น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ขึ้นราคาจากเดิมมา สี่ บาทต่อลิตร
ว่าค่าน้ำมันที่แพงขึ้นนะครับ มันส่งผลทำให้ ค่ารอบกับค่าน้ำมันมัน มันต่างกันครับ เพราะว่าค่ารอบกับการวิ่งอย่างแกร็บได้รอบละสี่สิบบาท ตอนนี้น้ำมันมันขึ้นราคาลิตรละสามสิบห้าบาทครับ ก็มีผลมากครับ
รายได้เฉลี่ยต่อวันนะครับ
รายได้เฉลี่ยต่อวันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณพันสามพันพันสามครับต่อวันครับ
ครับแล้วพันสามนี้แบ่งเป็นค่าน้ำมันเท่าไหร่ครับ
สองร้อยกว่าบาทครับ
อ๋อแล้วจากที่น้ำมันขึ้นมาขนาดเนี้ย
ครับผม
กลายเป็นเท่าไหร่ครับค่าน้ำมัน
ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทต่อวันอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ
ปกติจะ ใช้ประมาณแปดสิบวิ่งได้วันหนึ่งแต่ตอนนี้ประมาณร้อยยี่ร้อยสาม วิ่งได้วันหนึ่งครับหักแล้วก็เหลือประมาณเจ็ดแปดร้อยครับเพราะวิ่งเฉพาะกลางวันอย่างเดียว
อ๋อน้ำมันประมาณเท่าไหร่ครับวันหนึ่งที่ใช้
ตีไปร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบาท
ใช่
ต่อวัน
ใช่ครับต่อวันปกติแค่แปดสิบบาทก็วิ่งได้แล้วครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ประมาณแปดสิบบาทแต่ช่วงนี้ประมาณ
ใช่ ร้อยสาม
ร้อยสามสิบเลย
ใช่วิ่งแบบปกติทั่วไปครับประมาณร้อยโล
ช่วงนี้ งานราคาแก๊ปบางทีมัน ลดลงอะครับผมราคาระยะทางมันลดลง แล้วก็น้ำมันที่ขึ้นเนี่ยพี่บางคันรถบางคันเงี้ย มันกินน้ำมัน บางทีบางคนเติมทีสองสามรอบเงี้ยพี่ถ้าผมออกเช้าเนี่ยวันหนึ่งก็ตกประมาณสี่ห้าร้อยได้ครับผม
ต่อวันใช่ไหม
ใช่ครับผมสี่ห้าร้อย
แล้วถ้าหักค่าน้ำมันไปจะเหลือประมาณ
ถ้าวันหนึ่งเลยผมเติมประมาณเต็มถังก็ร้อยหนึ่งเลยพี่
ก็
หักไปเลยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเลย
แล้วก็มีค่ากินค่าอะไรอีก ก็ตกเหลือประมาณสักสองสามร้อยพี่ประมาณนั้นอ่ะ
ปกติถ้าน้ำมันมันถูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ งานงานวันหนึ่งสมมติว่าเราวิ่งได้วันละพันใช่ไหมครับเราก็จะเหลือเก็บประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยแต่คราวนี้ถ้าเราวิ่งได้วันละพันค่าน้ำมันวันหนึ่งผมเติม วันละสองร้อยกว่าบาท นะครับเฉพาะน้ำมันสองร้อยกว่าบาท หักค่ากินข้าวอีกวันละอีกวันละวันวันละสองร้อยก็เหลือแค่ วันหนึ่งถ้าเราวิ่งได้พันหนึ่งเราก็เหลือเข้ากระเป๋าแค่ไม่ถึงห้าร้อยครับน้ำมันมีมีส่วนมากครับเติมตอนเช้าร้อยหนึ่ง ประมาณบ่ายสองเติมอีกร้อยหนึ่งครับ ออกประมาณแปดโมงเช้า สี่โมงเย็นก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นน้ำมันถูกๆใช่ไหมจะวิ่งจะวิ่งประมาณแปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ชั่วโมงหนึ่งเราได้สี่สิบสามบาทครับประมาณนั้นสี่สิบสามบาทเนี้ยเราต้องขับเราต้องเราต้องขับไปเอาหนึ่งกิโลใช่ไหมครับสมมติว่าเราขับไปเอาอาหารหนึ่งกิโลเรารออาหารประมาณยี่สิบนาทีเราขับไปส่งอย่างเงี้ย อีกประมาณสามกิโลอย่างเงี้ยเราได้สี่สิบสามบาทใช้เวลาเก็บชั่วโมงหนึ่งครับกว่าจะได้เงินนะครับแล้วน้ำมันมา น้ำมันมาขึ้นขนาดนี้ทำให้ งานมันแบบ เก็บสู้ไม่ไหวจริงๆครับ
ครับได้งานแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมนะครับได้งานแล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ครับเราก็รอทางร้านยืนยันออกมาแล้วเราก็กดยืนยันรับงาน นะฮะแล้วก็กดไปที่แผนที่นะครับ เพื่อที่จะดูว่า ร้านอยู่ตรงไหน นะครับ ออเดอร์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ครับ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่ห่างไปประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ เอ่อรอบหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เริ่มต้นที่ไปรับรับอาหารนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที รออาหารอีก ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ขับรถมาส่งอาหารให้ลูกค้าประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ สามสิบ พอดีครับ สามสิบ นาทีพอดี
จากการสำรวจทั้งหมดนะครับ พบว่ารายได้หลักๆของไรเดอร์มาจากการวิ่งรอบ ยิ่งวิ่งรอบเยอะ ยิ่งได้รายได้เยอะ โดยรายได้ของไรเดอร์นะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่ายังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เช่น ค่าอาหาร ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ และก็ค่าน้ำมัน แต่ว่าช่วงนี้ครับ ช่วงที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่ว่าค่าแรงของไรเดอร์ยังเท่าเดิม นั่นเท่ากับว่าไรเดอร์ต้องแบกรับภาระมากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ไรเดอร์ต้องพบเจอในช่วงวิกฤตนี้ครับ